คุณชินกิจนะครับ สอบถามครับเทรด Blitz ต้องจัดอยู่ในบัญชีหมวดหมู่ไหนครับ จะว่าไปสินทรัพย์เพื่อการลงทุนก็ไม่น่าใช่ หรือต้องไปอยู่ในรายจ่ายครับ ผมลงบัญชีไม่ถูก หลายๆ ครั้งเนี่ยเวลาเพื่อนๆเทรด Blitz เนี่ยเราไปเข้าใจว่าการเทรดเนี่ยเงินที่อยู่ในหน้าโบรกเนี่ยมันคือเงินจริงๆ หรือสินทรัพย์ของเราจริงๆนะครับ คือผมไม่อยากให้เพื่อนประมาท เพราะตราบใดที่เรายังไม่ได้กดถอนเนี่ยเงินก้อนนี้มันพร้อมจะปลิวได้เสมอครับ มันจะต่างกับเงินในสินทรัพย์ประเภทการซื้อหุ้นจริงๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมซื้อหุ้นกสิกรอย่างเงี้ยนะฮะประมาณสัก ห้าหมื่น บาท เวลาผมเติมเงินเข้าไปในบัญชีเทรดหุ้นเนี่ยแล้วก็ซื้อหุ้นกสิกรเนี่ยมันก็จะค้างอยู่ในบัญชีเลย ผมก็เลยตั้งว่าเป็นสินทรัพย์ ห้าหมื่น บาทเลย เป็นหุ้นกสิกร ห้าหมื่น บาทอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นบัญชีเทรดเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเดินไม้หนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสขาดทุนได้เสมอเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อความไม่ประมาทในการคิดว่าสินทรัพย์เรามันจะโอเวอร์เกินไปเขาเรียกว่า over estimate เนี่ยให้เราตีไปเลยฮะว่าไอ้เงินที่อยู่ในบัญชีเทรดของเรา สองหมื่น บาทใน Blitz เนี่ยตีเป็นรายจ่ายไปเลยครับ คือให้มันหายไปเลย ไม่อยู่ในสินทรัพย์นะฮะหายไปเลย สองหมื่น หายไปเลยนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเทรดทำกำไรได้สัก สองพัน สามพัน บาท แล้วกดถอนเงินไอ้ สองสามพัน นี้ออกมาเนี่ยให้ถือเป็นรายได้จากการเทรดครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนเปลี่ยนใจละจะเลิกเทรดละ แล้วดึงเงินทั้งก้อนถอนออกมาทั้งยวงเนี่ยอันเนี้ยก็ให้บันทึกเป็นบัญชีเงินสดของเราเข้าในบัญชีแล้วก็กลายเป็น สองหมื่น กลับมาเหมือนเดิมเลย เอาแบบนี้ดีกว่าจะได้ไม่ประมาทเนาะเพราะหลายๆ ครั้งผมเคยเป็นเมื่อก่อนนะฮะตอนลงทุนทางเลือกเนี่ยผมมีเงินอยู่ในเว็บประมาณสัก สามหมื่น บาท แล้วผมก็เข้าใจว่าเงินก้อนนี้มันจะอยู่กับเราชั่วกาลนานเทินไงผมก็กะว่าเออจะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อโทรศัพท์มือถือ แต่บังเอิญว่าก่อนหน้านั้นหนึ่งวันจะไปซื้อมือถือเนี่ยผมไปกดเล่น แล้วเน็ตมันกระตุกเงินหายเกลี้ยงหมดเลยเพราะว่ากดผิด อันนี้ก็คือกลายเป็นศูนย์เลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ย แต่หุ้นมันก็ขาดทุนใช่ครับ แต่หุ้นเนี่ยมันไม่ได้หายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง ยกตัวอย่างเช่นอ่าสมมุตินะ ผมซื้อหุ้น อาร์ เอส ก็ได้สมตัวอย่างนะครับนะลุ้นเป็นแบบเหมือนซื้อหวยเลยนะก็ซื้อไปหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้ามันตกลงมานะฮะเหลือ ห้าพัน บาทเรายังขายได้ไง ขายทิ้ง ห้าพัน แล้วก็เราก็ตัดขาดทุน ห้าพัน ที่เหลือดึงออกมาเนี่ยมันก็ยังเป็นเงินสด ห้าพัน เหมือนเดิมได้ มันไม่ได้หายทั้งก้อนไม่เหมือนการเทรด ดังนั้นครับสุดท้ายแล้ว การเทรดเนี่ยถึงแม้ว่าจะมองเป็นการลงทุนครับ แต่ให้เราตัดเป็นรายจ่ายไปเลยเพื่อความปลอดภัย และทำให้เราไม่ประมาทในการวางแผนการเงินนะครับ